แล้วป๋าจับกล้องเอานะ
ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มีลูกน้อยนะครับ ก็เลยอยากที่จะแต่งคอนโดเล็กๆของเรานะครับ ให้มี item ของคริสต์มาสนะครับ โดยที่เราซื้อจากในไทยเนี่ยแหละครับ โดยที่เราก็หาซื้อตามร้านไดโซเอยตามร้านที่ขายอยู่ในห้างสรรพสินค้าเอยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ อ่าผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะครับ เหมือนส่วนใหญ่เขาจะแขวนไว้ที่ ประตูนะครับ ก็อันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ น่าจะประมาณนั้น ส่วนอันนี้ ยี่สิบ บาทครับ อันนี้ซื้อจากไดโซไดโซที่เป็น สามชิ้น หกสิบ นะครับ เป็นโปรโมชั่นของเขาเหมือนเขาเคลียร์สต็อกพอดี ก็เลยแขวนไว้ด้วยกันครับ แล้วในส่วนของ ผมก็ผมเรียกชื่อชื่อ จริงไม่ถูกนะครับ น่าจะเป็นแบบเหมือนเป็นถ้าเป็นภาษาไทยก็เป็นผู้แล้วกันนะครับ เป็นสายรุ้งนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเป็นแฟลช เป็นภาพที่เป็นแฟลชให้เห็นจะได้เห็นชัดขึ้นนะครับ ครับ อันนี้ก็ เป็นผู้นะครับ เนื่องจากว่าตัวผมเองเนี่ย <laughs> ขอ เอ่อปล่อย ความลับ อันนี้คือทีวีนะครับ เราเอาไว้ข้างบนมากๆ เพราะว่ากลัวเจ้าตัวเล็กเขา เอามือตบทีวีจนทีวีร่วงนะครับ แล้วเราก็ต้องเดินสาย เราก็เลยเอาผู้นี้มาร้อย แล้วเราก็มี การซื้อป้ายคำว่า Merry Christmas นะครับ อันนี้ซื้อจากอีเกีย ป้าย Merry Christmas นี่ก็น่าจะหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ส่วนไอเทมเล็กๆเนี่ยหกสิบ บาท มีอยู่ประมาณอ่า ห้าหก ไอเทม นะครับ ส่วนเป็นใบ ผมเรียกไม่ถูกว่าเป็นใบต้นอะไร น่าจะเป็น ใน ส่วนของพันธุ์พืชฤดูหนาวนะครับ ใบ แบบนี้เนี่ยสายแบบนี้หกสิบ บาทครับ แล้วก็หมีอันนี้ซื้อจากอีเกีย อันนี้ก็ไม่ถึงร้อย นะครับ ต้นคริสต์มาสที่เป็นต้นสีขาวเป็น White Christmas นะครับ ก็อันนี้ ยี่สิบ บาทนะครับ จากไดโซะครับ ส่วนอันนี้ <laughs> เป็นเหมือน เป็นซานต้าที่เป็นไหมพรม ผมถอดออกมาแล้วผมทำไม่ถูกเลยเก็บใส่เข้าไปในกล่อง เพราะว่าเขาเหมือนต้องใช้ศิลปะในการทำต้องมีพื้นฐานทางด้านถักโครเชต์ด้วยอะไรด้วยหรือเปล่าอะไรแบบนี้ผมทำไม่ถูกจริงๆ ก็เลยไม่ได้ทำนะครับ ก็เลยใส่ไปในกล่อง ส่วนรองเท้าสีแดงนี้ซื้อจากมินิโซะครับ อันนี้ลดราคาเหลือ สามสิบ กว่าบาท ก็เป็นภาพรวมๆของบ้านเรานะครับ อาริก้าโชว์หน่อย โชว์หน่อยลูก ยืนอยู่บนเก้าอี้หน่อย อ่า <laughs> สนใจทุกอย่างเลยครับ ยิ้มหน่อยลิก้าสวัสดีหน่อย
มา
ลิก้าสวัสดีหน่อยครับ สวัสดีหน่อยครับ สวัสดีทำไงครับ สวัสดีทำไงครับ สวัสดีทำไงลูก
มา
<laughs> กำลังสนใจนะครับ ก็เป็นไอเทมที่เราแต่งบ้านเล็กๆของเรานะครับ ก็ Merry Christmas ครับ ทุกคนครับ สวัสดีครับลิก้าสวัสดีทำไงครับ สวัสดีทำไงครับ สวัสดีทำไง สวัสดีครับ ขอบคุณพี่ๆที่ติดตามครับ <laughs> ตื่นเต้นทุกอย่างครับ นี่เอามาออกกล้องให้ยืนอยู่บนเก้าอี้ครับ ปกติเขาจะดูอยู่ข้างล่างครับ ก็สวัสดี Merry Christmas ทุกท่านนะครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยครับ